สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ลีลีนะครับ ผมเป็นคนจีนนะครับ大家好，我是丽丽泰学院长，我是中国人。วันนี้ผมจะสอนภาษาจีนสำหรับพ่อค้า แม่ค้า หรือว่าพนักงานร้านค้าที่ขายของกับนักท่องเที่ยวจีน เราต่างก็รู้เลยว่า ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเมืองไทย เยอะมากๆ ถ้าคุณสามารถพูดคุยภาษาจีนได้ ยอดขายของคุณสามารถเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าทีเดียว หรือว่ามากกว่านี้ แต่คุณอาจจะคิดว่าภาษาจีนเรียนยาก ผมขอบอกได้เลยว่ามันเรียนยากจริงๆ แต่วันนี้ผมไม่ได้สอนภาษาจีนทั่วไป ผมสอนภาษาจีนที่สามารถช่วยคุณขายของกับนักท่องเที่ยวจีนให้ได้ คุณเคยเจอไหม มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาร้านค้าของคุณ คุณรู้เลยว่าเขาอยากถามราคา แต่คุณพูดไม่เป็น พูดภาษาอังกฤษต่างก็ไม่รู้เรื่อง วันนี้ผมจะสอนคุณ บอกราคาสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวจีน เวลานักท่องเที่ยวจีนถามราคา เขามักจะถามว่า这个多少钱แปลว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่这个อันนี้多少เท่าไหร่钱เงิน หรือแปลได้ว่า อันนี้เงินเท่าไหร่ พูดสั้นๆ多少钱แปลว่า เงินเท่าไหร่ หรือว่า เท่าไหร่ ถ้าคุณอยากตอบ คุณต้องรู้ตัวเลขภาษาจีนก่อน เฮ้ย มันยากไหมวะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ มา เรามาเรียนตัวเลขภาษาจีน 1 ถึง 10 1 一一 2 二二 3 三三 สี่ 四四 ห้า 五五 หก 六六 เจ็ด 七七 แปด 八八เก้า九九10十十1ถึง10一二三四五六七八九十เงินบาทในภาษาจีนเรียกว่าไท่จูไท่จูไท่แปลว่าไทย เมืองไทย จูแปลว่าบาท หรือพูดสั้นๆ จู แปลว่าบาท ถ้าคุณอยากบอกว่า5 บาท ไม่ยากเลย อูจู อูจู อูแปลว่า5จูแปลว่าบาท10 บาทล่ะ十铢十铢เมื่อกี้ผมเคยสอนว่า2ในภาษาจีนอ่านว่า二二แต่2 บาทไม่ได้อ่านว่า二铢ต้องอ่านว่าเหลี่ยงจูเหลี่ยงจูคุณอาจจะมีคำถามว่าทำไมอ่านว่าเหลี่ยง ไม่ใช่อ่านว่า二กูก็ไม่รู้อ่ะไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้า 11 ถึง 19 เราก็เอา 10 หรือว่า十เป็นคำนำ แล้วก็ตามด้วยตัวแรก 11 11 11 12 12 12 13 13 13 14 14 14 15 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19แล้วตัว12ครับอ่านว่า12ไม่ใช่อ่านว่า十两อ่ะต้องจำไว้นะครับ20ถึง29ก็คล้ายๆกันนะครับ เอาคำว่า二เป็นคำนำ แล้วตามด้วย10สุดท้ายใส่ตัวเลข21 21 22 22 23 23 10ถึง90เอาตัวเลขเป็นคำนำ แล้วก็ตามด้วย十ไม่ยากเลยครับ10十20 20 30 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90 100ภาษาจีนอ่านว่า百百一百两百三百四百五百六百七百八百九百พันอ่านว่าเชียน1,000ถึง9,000一千两千三千四千五千六千七千八千九千แล้วหมื่นคือว่านว่านแสน十万十万ล้าน百万百万ถ้าอยากบอกว่า อันนี้100 บาท เมื่อกี้ผมสอนแล้วว่า อันนี้อ่านว่า这个这个100อ่านว่า一百一百บาทอ่านว่าจูจูอันนี้100บาทอ่านว่า这个一百铢这个一百铢อันนี้50บาทก็อ่านว่า这个50铢这个50铢อันนี้5บาทอ่านว่า这个5铢ถ้าอยากบอกว่าอันนี้255บาทไม่ยากเลย这个255铢这个255铢เป็นไงบ้างนะครับเรียนตัวเลขภาษาจีนคุณสามารถบอกราคาให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้นะครับอาจจะมีบางคนบอกว่าคุณลีลีนะครับยากจังเลยนะครับสับสนไปหมดแล้วครับคุณสามารถใช้อันนี้ได้เลยครับหรือว่า @wechat line Facebook ของผมได้เลยครับผมยังรับแปลภาษาไทยเป็นภาษาจีนนะครับอย่างเช่นเมนูอาหารคำแนะนำของสินค้าป้ายโฆษณาของร้านค้าผมก็ช่วยได้นะครับ